สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะนายเบกนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสของกราฟนะครับนะที่ผมนั้นได้สุ่มไปในคลิปที่แล้วนะครับนะ ห้าพัน เพชรนะครับนะคือที่ผมบอกไว้ว่าผมจะปั้นแล้วก็ว่าจะเอามาเล่นรีวิวเนี่ยแต่คือผมเนี่ยปั้นไม่ไม่ไหวแล้วจริงๆ <laughs> คือตอนนี้รหัสผมมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะตอนนี้ก็จากรหัสเดิมที่มีอยู่แล้วสามรหัสนะครับนะตอนนี้ก็มีเพิ่มเป็นสี่รหัสนะครับนะแล้วก็มีรหัสกราฟนี่แหละมานะครับนะก็เลยจะว่าจะแจกเลยนะครับนะไม่ไม่ไม่ไปปั้นแล้วนะครับนะคือใครจะเอาไปปั้นต่อก็ขอเชิญเอาไปปั้นต่อได้เลยนั่นเองนะครับนะเพราะว่าผมตอนเนี้ยตอนก่อนหน้าที่ผมจะมาอัดหน้าจอเนี่ยผมได้แอบสุ่มไปแล้วประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เพชรนะก็ไม่ออกอีกแล้วนะครับนะกราฟนะครับนะคือไม่ออกเลยนะครับนะว่าจะทำเวลร้อยให้ก่อนที่จะแจกนะครับนะแต่ก็ไม่ออกสักทีนะครับนะเนี่ยจะสังเกตได้ว่าผมยังมีเก้าสิบแต้มที่มันเพิ่มขึ้นมาจากศูนย์ใช่ไหมก็คือ ผมนี่แหละครับเป็นคนสุ่มแต่มันไม่ออกนะครับนะก็ใครที่ได้รหัสนี้ไปก็อาจจะต้องแบบนะก็ทำตรงทำจงทำใจนะครับนะแบบเล่นกราฟนะครับนะแล้วก็มีตัวอื่นนี้ที่อาจจะปั้นได้นะครับนะแต่ก็รหัสนี้ก็จะมีแค่กราฟตัวเดียวนะครับนะแบกรหัสหรือไม่ก็ถ้ามีเพชรอ่าของตัวเกมหกปีมาแจกอีกก็จะเป็นตัวของอ่าอีกสองตัวที่ยังจะเข้ามาใช่ไหมก็อาจจะไปลุ้นรอลุ้นสองตัวนั้นก็ได้นะครับนะโอเคแต่สำหรับรหัสกราฟนะผมก็แจกแล้วนะเงื่อนไขการรับรหัสนี้ก็แค่กดไลค์วิดีโอของผมนะครับนะแล้วก็ฝาก subscribe ช่องผมด้วยนะครับนะแล้วก็บอกเหตุผลที่ท่านผู้ชมนั้นอยากได้นะครับนะแล้วผมก็จะเอาเหตุผลของท่านผู้ชมเนี่ยมาหมุนวงล้อนั่นเองนะครับนะสำหรับใครที่ใส่สมัครสมัครสมาชิกนะครับนะผมจะใส่ชื่อในวงล้อให้ไปเลยสองชื่อนะครับนะคือมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นนะครับนะแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับนะใครที่ยังไม่ได้สมัครก็อย่าลืมไปสมัครนะครับนะถ้าใครสมัครแล้วก็คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้นะครับนะแล้วผมก็จะเอาชื่อของท่านผู้ชมที่สมัครสมาชิกเนี่ยใส่ไปเลยสองชื่อหรือว่าสองช่องในวงล้อนั่นเองนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมลืมบอกไปอีกอย่างนะครับนะสำหรับการปิดรับคอมเมนต์หรือว่าปิดรับกิจกรรมเนี่ยก็จะถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับนะตอนช่วงเวลา หกโมงเย็นนั่นเองนะครับนะถึงวันที่ ยี่สิบแปด เท่านั้นนะครับนะประมาณช่วงหกโมงเย็นหรือว่าอ่าผมยืดให้นะครับนะผมยืดให้ถึงสองทุ่มนะครับนะประมาณนี้นะครับนะถึงเวลาถึงสองทุ่มนะครับนะวันที่ ยี่สิบแปด นะครับนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับนะผมจะปิดกิจกรรมแจก ไอ ดี ช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบแปด นะครับนะเวลาสองทุ่มนั่นเองนะครับนะก็ใครที่คอมเมนต์ไม่ทันช่วงเวลานี้เนี่ยก็เสียดายไปนะครับนะแต่ถ้าใครสำหรับใครที่รอลุ้นรางวัลนะครับนะก็ขอให้ได้ตามที่หวังนั่นเองนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับนะสวัสดีครับ